สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เรามาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันสวยงามนะครับ กับ Toyota Yaris 1.2G นะครับ เครื่องยนต์ 1.2G นะครับ ท็อปสุด Push Start ฟังก์ชันพวงมาลัยครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 2014 นะครับ ตัว G นะครับ ย้อนกลับมาดูภายในตัวรถกันนะครับ สวยงามนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ พร้อมจำหน่าย ไมล์วิ่งอยู่ที่ 129,920 กิโลเมตรนะครับ วิทยุเดิมๆ ภายในเดิมๆ นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ Push Start ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ เย็ด คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือน 5,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหารถน่าใช้นะครับ ประหยัดนะครับ สอบถามกันมาได้เลย 062-359-8000 นะครับ รถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เสนอราคาที่ 288,000 บาทนะครับ ยางดอกเต็มนะครับ รับประกันหลังการขายนะครับ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลนะครับ ทุกกรณีนะครับ 288,000 บาท ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 5,500 บาทนะครับ รถสภาพสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน เป็นรถตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไมล์วิ่ง 120,000 นะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ สวยงามเดิมๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ สอบถามกันมาได้เลย 062-359-8000 นะครับ หรือโชว์รูมสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ทุกๆ สาขาของเรานะครับ หรือทักเพจรถสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ รถบ้านสวยร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์ รถมือสองร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์นะครับ สามเพจหลักของร้านเรานะครับ และยังมีรถคันอื่นๆ ให้ท่านเลือกอีกมากมายหลายคันนะครับ เงื่อนไขไฟแนนซ์ จัดดาวน์ผ่อนเอกสารนะครับ ติดแบล็คลิสต์ติดเครดิต หรือสถานะเครดิตเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สอบถามกันมานะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ยินดีให้การช่วยเหลือจัดการเรื่องเอกสารนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รถคันนี้ให้ถึงมือลูกค้าที่ต้องการได้รถสวยไว้ใช้งานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ